บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูหญิงนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในหนังสือวรรณคดีลำนำเดี๋ยวเราไปเปิดหนังสือและชมคลิปวิดีโอกันได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในหนังสือวรรณคดีลำนำกันนะคะวันนี้นะคะให้นันเปิดในหน้าที่ห้าสิบเอ็ดนะคะ ในเรื่องของ ตั้ง ตั้งไข่ตั้งไข่ล้มต้มไก่กินนะคะมาดูนะคะ อ่านตามคุณครูนะคะ ตั้งเหยตั้งไข่ จะทั้งใยไข่กลมข้อล้มสิ้น ถึงว่าไข่ล้มจะต้มกิน ถ้าตกดินเสียก็หดหมดฝีมือ ตั้งใจเรานี้จะดีกว่า อุตส่าห์อ่านเขียนเรียนหนังสือ ทั้งวิชาสารพัดเปลี่ยนอัดปรือ อย่าดึงดื้อตั้งไก่ร่ำไรเอ่ยอีกครั้งนะคะ ตั้งไก่ล้มต้มไก่กินนักเรียนฝึกอ่านนะคะ ตั้งเอ๋ยตั้งไก่ จะตั้งใยไข่กลมก็ล้มสิ้น ถึงว่าไข่ล้มจะต้มกิน ถ้าตกดินเสียก็หดหมดฝีมือ ตั้งใจเรานี้จะดีกว่า อุตส่าห์อ่านเขียนเรียนหนังสือ ทั้งวิชาสารพัดเปลี่ยนอัดปรือ อย่าดึงดื้อตั้งไข่ร่ำไรเอ่ย สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงนิพนธ์บทอาขยานบทเลือก อ่าวันนี้นะคะคุณครูจะให้เรียนนะคะ ฝึกอ่านนะคะในบทนี้นะคะบทอาขยานบทนี้นะคะแล้วส่งมาในไลน์ส่วนตัวของคุณครูหญิงนะคะให้ฝึกอ่านนะคะอัดคลิปวิดีโอนะคะให้ผู้ปกครองอัดคลิปวิดีโอส่งในไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะคะวันนี้นะคะครูหญิงก็มีเนื้อหาที่สอนพวกเราเพียงเท่านี้อย่าลืมไปฝึกอ่านกันด้วยนะคะวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์